สวัสดีจ้า มาแล้วเหรอคะ
สวัสดีเจ้า
จ้า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ คนสวยทั้งสาม
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ งานเชิญที่ห้องพักนะคะ เดี๋ยวตามไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
งั้นเราตามเพื่อนเราไปที่ห้องพักนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สุดาโฮม อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ สถานที่กว้างขวาง มีความเป็นธรรมชาติสุดๆ งั้นเรามาดูบรรยากาศของสุดาโฮมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยค่ะ หลังแรกนี่ก็เป็นห้องพัก นี่คือหนึ่งห้องนะคะ กว้างขวางมากเลย นั่นที่จอดรถร่มรื่น แล้วนี่ก็เป็นบริเวณห้องพักค่ะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งแอร์ ตู้เย็น โต๊ะ นอกจากมีแอร์แล้วยังมีพัดลมและเครื่องอำนวยความสะดวกอื่นๆให้อีกด้วย ส่วนนี้เป็นห้องพักรวม 3 เตียงค่ะ กำลังดีเลย นอนคุยกันได้สบายสบาย มีห้องน้ำในตัว ถ้าหากมาเป็นครอบครัวหรือเป็นหมู่คณะ ก็จะมีห้องที่ทะลุถึงกันได้
นี่จะกว้าง
ห้องนี้กี่คนคะ
ห้องนี้นะคะ 3 ค่ะ
ห้องแล้ว ถ้าเรามีที่กินเรา
3 คนนะคะ
ค่ะ
ห้องละ3คนนะคะ
ห้องรักษาสะดวกสบายค่ะ
ค่ะ
3 คนอันนี้มันทะลุตรงนี้ตรงไม่มีใครนอนใครจะมานอนบ้างเราจะได้เฮฮาปาร์ตี้กัน9 คน
อันนี้ห้องน้ำนี่รวม
อันนี้ใช่ห้องน้ำนี้อยู่นี่
อ๋อ อ๋อ ห้องน้ำก็แยกส่วนอีก
3 คนนี่ห้องน้ำอยู่นี่
โอ้ สะดวกสบาย
3 คนนี่ห้องน้ำนะ
แต่ละห้องก็มีขนาดใหญ่และทะลุถึงกัน เพราะฉะนั้นถ้ามาเป็นหมู่คณะ ก็สนุกละสิคะ ถึงแม้ว่าจะทะลุถึงกัน แต่ก็เป็นสัดส่วนหากต้องการความเป็นส่วนตัว เพราะในแต่ละห้อง ยังมีห้องน้ำและเครื่องอำนวยความสะดวกประจำแต่ละห้องด้วย ที่นี่ค่ะ สุดาโฮมค่ะ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ สนนราคาก็ไม่แพงนะคะ ให้บริการตั้งแต่ราคา 300 บาท จนถึง 1,000 บาท แค่นั้นเองค่ะ แต่รับรองว่าสุดคุ้มก็แล้วกันนะคะ เมื่อได้ที่อยู่ที่นอนแล้ว เราก็ไปรวมกันที่ห้องประชุม ซึ่งห้องประชุมนี้สามารถจุผู้คนได้ถึง 30 คน กว้างขวาง แอร์เย็นช่ำเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากองค์กรหรือหน่วยงานใดที่ต้องการใช้ห้องประชุม ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 091 856 4264 และ 091 482 2569
มาแล้วนะคะ สมาชิกค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้แต่งตัวสดใสนะคะ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
เอาโยเกิร์ตมาแบ่งกันกิน นี่เจ้าของผลิตภัณฑ์มาเองนะคะ วันนี้
ของขวัญนะคะ อันนี้
ของขวัญสำหรับ
ของขวัญอันนี้ของดำหัวไอ้สามคน
ของดำหัว
อันนี้ happy birthday ติ๋มต้องอยู่คนละที่เดี๋ยวมันจะหลงกัน
Happy birthday จ้ะ
จะหลงกัน
เดี๋ยว
ไหมเอาไปฝาก
อันนี้เจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ
ไทยทู ผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตไทยทูเท fresh homemade โยเกิร์ต
ไทยดูเค อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ
อันนี้เอาไปไว้ที่โน่นใช่ไหม
ค่ะ
อากาศร้อนๆ ก็มีสระน้ำเล็กๆ ให้พวกเราได้นั่งแช่น้ำ เย็นสบาย แต่เราก็ไม่อยากแช่น้ำ เพราะเราอยากร้องเพลงมากกว่าค่ะ งั้นไปที่ห้องประชุมกันเลยค่ะ พอเข้าไปปุ๊บ ก็เจอเจ้าของวันเกิดค่ะ วันเกิดในเดือนเมษายน คือคุณติ๋มดูสิคะ สดใสด้วยสีแดง
ของวันเกิดนะคะ คุณติ๋มค่ะ สวยไหม อายุเขากี่ขวบคะ
แหม จะมีใครสวยกว่านี้ล่ะคะ ก็ผู้บรรยายนี่แหละค่ะ ทยอยกันมาแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ บันทึกภาพก่อนค่ะ เดี๋ยวจะลืม ร้องเพลงแล้วจะลืมบันทึกภาพ เพราะฉะนั้น มาเลยช่างภาพจัดการค่ะ
ไปแล้วนะเข้าไปแล้วบ๊ายบายเพราะมันเป็น
วันนี้จะพามา สุดาโฮมนะคะ มาฉลองครบรอบวันเกิดของเพื่อนเราสองคนค่ะ คือคุณติ๋ม แล้ว
ติ๋มออกมาทางนี้หน่อย
คุณติ๋มหันมาหน่อยค่ะ แล้วก็คุณน้องค่ะ แล้วก็คุณน้องค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มีค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตไปเก็บเงินก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นเหรัญญิกค่ะ เหรัญญิกคนสวยด้วย
ใช่เลยค่ะ คุณต่อย เหรัญญิกคนสวย หลังจากห่างหายไปทำหน้าที่พยาบาลสักพักหนึ่ง วันนี้เธอกลับมาแล้ว พร้อมกับความสดใส และนี่คือ พี่ใหญ่ของเราค่ะ คุณพี่แสนดีและป๋าเหลง ดูสิคะ จัดเต็มด้วยชุดท่านขุน และผ้าไทย เพื่อมารับการรดน้ำดำหัวจาก
ใช่ไหมคะ นี่ค่ะไปเก็บเงินมาแล้วนะคะ
ถ้าเรื่องเงินแล้วต้องคุณต่อยนี่แหละค่ะ ทำหน้าที่ไม่มีขาดตกบกพร่อง เจอที่ไหนทวงที่นั่นแหละค่ะ นี่ก็พูดกันเล่นๆค่ะ คือพวกเราไปกันเป็นกลุ่ม ใช้วิธีการลงขัน เก็บเงินไว้ก้อนหนึ่ง ถ้าไม่พอเก็บเพิ่ม แต่ถ้าเหลือหาร แจกคืนค่ะ ให้จบเป็นทริปทริปไป สบายใจ
นี่โยเกิร์ตของกนิกานะคะนี่คือไทย 2K Fresh Homemade โยเกิร์ตนะคะจากบ้านเพนะคะ ใส่กับผลไม้อร่อยมากเลยค่ะ
ได้เวลาทานอาหารกลางวันค่ะ ก่อนทานอาหาร ก็ต้องบันทึกภาพก่อนค่ะ ใครเป็นใคร คงคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ ในขณะที่เพื่อนๆกำลังบันทึกภาพอยู่นี้ ก็ขออนุญาตนำเสนอสถิติข้อมูล ผลการวิจัย เพื่อเก็บไว้เป็นเกร็ดความรู้นะคะ ข้อมูลเขาบอกว่า สิ่งที่ผู้สูงอายุทั่วโลก วิตกกังวลมากที่สุด มีอยู่ 3 เรื่องสำคัญสำคัญดังนี้นะคะ 30% ของผู้สูงอายุ กลัวมีเงินไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต 25% กลัวมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกาย 24% กลัวสูญเสียความทรงจำค่ะ
เป็นอาหารกลางวันนะคะ ที่พวกเราเตรียมมาจากบ้านค่ะ อาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาค่ะ รอแป๊บนึงค่ะ
ส่วนข้อมูลของผู้สูงอายุคนไทยพบว่า สิ่งที่กลัวมากที่สุดก็คือ กลัวที่ไม่สามารถทำสิ่งต่างๆที่เคยทำได้ นอกจากนั้นก็กลัวการเจ็บป่วย กลัวเงินไม่พอ กลัวสูญเสียความทรงจำ กลัวสูญเสียญาติเพื่อนฝูง กลัวการสูญเสียสายตาและการได้ยิน กลัวเรื่องความสวยความงาม และกลัวที่จะไม่ได้รับการดูแลค่ะ ส่วนพวกเราแต่ละคนก็มีความสุขต่างกันค่ะ
มีความสุขกับการเป็นช่างภาพใช่ไหมคะ
ค่ะมีความสุขมากเลยค่ะ ยอดเอาไหม อร่อยมาก
อร่อยมาก มะม่วง อ่ะโอเค
น้ำลำไยหวานหวานเย็นชื่นใจจากแม่เลี้ยงสันป่าตองเจ้าลำไยอินทรีย์เจ้า
จ้า
นี่ก็เป็นน้ำลำไย ซึ่งได้รับอภินันทนาการจากคุณการ์ตูนทุกทริปเลยค่ะ ที่บ้านเขามีสวนลำไย ทั้งเก็บเกี่ยว ทั้งนำเอาไปตากไปอบให้แห้ง แล้วนำมาทำเป็นน้ำลำไย ไว้บริการพวกเราทุกทริป เราก็มีเครื่องดื่มเย็นๆ ไว้ดื่มแก้กระหายกัน และนี่ก็เป็นอาหารกลางวันมื้อนี้ค่ะ ซึ่งพวกเราทำมาจากบ้านนะคะ ในบางส่วนก็ซื้อค่ะ อร่อย ถูกคอกันทุกคนเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือความสุขของพวกเรา มีความสุขกับการพูดคุย มีความสุขกับการกิน มีความสุขกับการถ่ายภาพ มีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนฝูง และคนที่สนิทชิดชอบ นี่คือความสุขของพวกเราค่ะ ส่วนความสุขของคุณติ๋มและผองเพื่อน ก็อยู่ตรงนี้เลย
มีความสุขจริงๆ เหลืองกับแดงอยู่ด้วยกันสิคะ ค่ะเหลืองกับแดงนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเลยพี่เอาเลย
กุหลาบเมืองไหน ทั่วดินแดนสยามยังบ่เทียบเท่าความงามเทียบกับสาวชาวอีนามเหลือ บ่ได้เป็นรักสักสองไว้ผู้เลยใครลงเชื่อปากแดงแดงบ่ได้เจือคิ้วบ่ได้เจือดินสอ กุหลาบเพียงนี้ ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดไหนเลยมาลงแล้วเอาไฟมา ด้วยสาวดาวทิ้งตัวมา ทิ้งของชายรูปหล่อ ตัวเทียนน้ำตัวน้ำก็ยอตัวน้ำตาหลอกรินสวง คนแบบได้หวยดิ
ใส่ได้ออเนอร์มา
หมู่เฮาชาวเหนืออย่าไปเชื่อเที่ยวหนอคำชายเดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจตายคนเมืองใต้พูดจาหลอกลวง หากเปิ้นได้เฮาเปิ้นคงทิ้งเฮาน้ำตาไหลร่วงหากหลงลงคงโดนหลอกลวงช้ำสวงเหมือนดังบั
รู้สึกเกี่ยวกับให้ง้อดนตรีสไตล์นะสู่เขา อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อย
ทุกอย่างเลยค่ะข้าวเหนียวดำเนี่ยสุดยอด
ค่ะอร่อยนะคะ
กำลังจะร้องเพลงค่ะ
อันนี้
พี่จอยท่าน
อันนี้คือผู้หญิงเป็นใหญ่นะคะ
พี่จอย
รุ่นใหม่ละ
ท่านได้วันนี้เอา
ค่ะ อ๋อ นี่ไม่เอสีเยอะเลยนะคะ เดี๋ยว
สีเยอะ ดาวล้อมเดือน
โอ้ดาวล้อมเดือน โอ้ ดูป่าเหลงมีความสุขมากเลยนะคะ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ยิ้มน้อยและยิ้มใหญ่
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เต้นนอนหลับอ่ะ
ได้ข่าวว่าคืนนี้เมื่อคืนป่าเหลงนอนไม่หลับเพราะอะไรคะ
ตื่นเต้นจะได้เจอสาวๆ
จันทร์แสงเรืองแสงอยู่บนสายฟ้า คงมาอ่อนแรงหลอดแสงเบ่งเบาครึ่งดวง คืนเหงามันเศร้ามันซึมในสวงฉันเพียงครึ่งดวงให้ฉันเจ้ารอใคร ฉันจึงแปลงฟังแปลงอยู่เพียงครึ่งใบ คงจากกับใจฉันที่เพียงครึ่งดวง คอยรักที่จะเติมเต็มในสวงหัวใจครึ่งดวงเฝ้ารอมันเนิ่นนาน ฉันเลยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกล แสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่ฉันเจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง คงมีวันที่ฉันเจ้าจะเต็มไป แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง คนมีความรักก็เป็น เจ้า ใจ แม้ไม่อยู่ห่างหัวใจไม่กลัว ดังเมฆฝนพราง รักจนลืมตัวไม่ ลืมตา ป้ารู้ไหม ว่าใครคิดถึง กระซิบให้ซึ้งถึงดวงตา อยากบอกตรงๆลงจริงพี่งา
ฟังคนอื่นร้องดีกว่านะคะ ตัวเองร้องไม่ได้ ก็มัวๆไปกับเขานั่นแหละค่ะ งั้นไว้พบกันในตอนต่อไป อีกหลายตอนค่ะ